สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำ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  ตำปลาหมึกคิดบ่ออกตำเกาเหลาปลาหมึกใส่หอยแครงพี่น้องจ้า เบิ่งจากสีพริกโลดเป็นตาแซ่บ นั่นบ่ดาก <laughs> ขนมเส้น ขนมเส้นจำเป๊ะกัน หอยแครงกับแม่ นั่งกินตอนเที่ยงคืนเส้นเส้นเคย ภาพเสียงเป็นจั่งใดแน่นอพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าเด้อ ภาพเสียงดีขึ้นแน่บ่หรือว่ายังแสบตาอยู่คือเก่า ปลาหมึก ต้องยำดีๆแน่ หอยแครง ผักกระเฉดน้ำบ่เนี่ย โอ้สีพริกไหม อืม กินอย่างเดียว กินกับขนมเส้นก็แซ่บอยู่พี่น้อง แนวคนมักกินเส้นเนาะ กินทุกมื้อกินได้เด้ ใส่ผ้าม่านเป็นฉากหลังเป็นไงพี่น้อง แสบตาอยู่คือเก่าบ่ ที่อาหารเป็นไง แนะนำมาบอกแอ๋วหน่อยจ้ะเมื่อวานพี่น้องเพิ่นว่าใส่ผักหลายโพดว่าซั่นอาหารมันบ่เด่นมันเด่นแต่ผักว่าซั่นมื้อนี้ก็เลย ลองลดผักตามคำแนะนำของพี่ของน้องนะจ้ะ ก็บ่มีไผแนะนำได้ดีซ้ำซ้ำคนคนเบิ่งดอกพี่น้องอืม เผ็ดคัก ผู้ตำก็บ่เหลือตนคนกินเลยพี่น้องเอ้ย ผักชี หอม จอยจัด สิหยุดก็เสียดายหอยแครงพี่น้อง เอาให้เบิด แซ่บอยู่มันเผ็ด อืม ช่วยใส่น้ำก่อน ตำบักพริกแห้งเนาะมันก็เผ็ด แซ่บปะ กินอยู่คำหนึ่ง เค็มเนี่ย อิ่มแล้วพี่น้อง เทิงแซ่บเทิงเผ็ดนัวคักแต่ยังว่า เอาสำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะก็มากินตำหอยแครงกับปลาหมึกให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะตอนเที่ยงคืนนึกเอาแล้วพี่น้อง ตอนลงเวรสิกินมื้ออื่นกะย่านตื่นสวย เพราะว่าลงเวรดึกพี่น้องกว่าจะได้นอนก็ดึกเนาะจ้ะก็เลยกินตอนก่อนนอนนี่ล่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าอยากให้ปรับปรุงพัฒนาหม่องใดพี่น้องก็สามารถติชมมาได้เนาะจ้ะแสงเสียงหรือว่าผ้าม่านหรือว่าฉากหลังหรือว่าอาหารมันบ่ชัดหรือว่าเค็มไปแสบตาอยากให้ปรับปรุงหม่องใดพี่น้องสามารถคอมเมนต์มาได้ เราจะพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะจ้ะให้มันถึกใจคนเบิ่งล่ะพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ